สวัสดีค่ะ อยู่กับ MalisaThailand Buriram ค่ะ ตอนนี้มาริสาอยู่ที่สนามบินนานาชาติเกาะสมุยค่ะ กำลังจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งของสนามบินนานาชาติเกาะสมุยมาให้ดูกันค่ะ คนเดินทางน้อย บรรยากาศโล่ง สบายค่ะ และในทุกๆครั้งที่ได้รับการเดินทางด้วยเครื่องบิน มาริสาก็จะชอบนั่งอยู่ริมหน้าต่าง เพื่อจะได้ดูวิว ข้างนอกหน้าต่าง ที่เราได้มองเห็นท้องฟ้าสีครามสดใส ในทุกๆครั้งที่เราได้มองออกไปและเห็นเส้นขอบฟ้า มันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรามันไร้ขีดจำกัดจริงๆค่ะ อีกหนึ่งข้อที่รักและชอบนั่งริมหน้าต่างก็คือ ทุกครั้งเนี่ยได้มองเทอร์ไบน์ของเครื่องบินนะคะทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ อันนี้ชอบค่ะเรา landing ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในสนามบินสุวรรณภูมิกันค่ะ
Ladies and gentlemen, we have now arrived at Suvarnabhumi Airport. Please stand by your
เข้ามาอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มาริสาก็นั่งรอคุณน้ามารับนะคะ แล้วก็จะเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวกลับบ้านที่บุรีรัมย์ค่ะ ขึ้นทางด่วนธัญบุรีนะคะ แล้วก็จะไปออกที่วังน้อยนะคะ แล้วก็เดินทางผ่านหลายๆจังหวัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแพะแวะทานข้าวกันค่ะขอพักทานข้าวก่อนนะคะ บรรยากาศร้านน่านั่งนะคะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆ
อิ่มแล้วค่ะ ตอนนี้แวะเติมพลังกันที่ปั๊ม พี ที ที ก่อนเข้าสระบุรีหน่อยนึงค่ะ ได้ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆสดชื่นขึ้นมาเลย แล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางต่อค่ะ ตอนนี้ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเดินทางต่อไปที่บ้านบุรีรัมย์ค่ะ